คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคครับเพื่อนครับแล้วก็กลับมาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะฮะในช่องของ Chip Smith นะครับนะวันนี้มาแจ้งเกมในรอบเที่ยงครับก่อนที่เพื่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมครับฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กันหน้า Caishen Wins จริงๆในรอบเที่ยงที่แจ้งไปครับไม่มี Caishen Wins ครับนะในส่วนของโจ๊กเกอร์มีมาสี่เกมแป๊บแป๊บแป๊บในส่วนของแพ็กเมติกสี่เกมเช่นกันครับแป๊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 บแล้วก็ในส่วนของ พี จี ครับมีมาสี่เกมเช่นกันครับมีกิเลนมีติ่มซำมีมวยไทยมีตลาดน้ำครับแล้วก็ ผมไม่ค่อยถนัดเกมที่เข้าในรอบเที่ยงของวันนี้นะก็เลย นะไปจัด ถนัดอยู่เกมเดียวถนัดอยู่มวยไทยนะครับก็ไปจัดมวยไทยมาสรุปเข้า bet ยี่สิบเกลือครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอมาแก้มือที่แปะแล้วกันเมื่อเช้ามาไม่ทันรอบผู้พันก๊อฟด้วยนะเดี๋ยวไปจัดแปะกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราได้กันไปแล้วนะกับแปะแล้วก็ทำคลิปกิจกรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครรอประกาศผลรางวัลน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับนะเพราะฉะนั้นก็รับชมไปเพื่อความบันเทิงแล้วกันจริงๆก็จริงๆมันไม่ได้อยู่ในรอบ lucky ด้วยนะอันนี้เลือกเล่นที่ถนัดก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเมื่อกี้ในรอบ lucky อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้เรื่องครับ บอกแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะแตกให้นะครับมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ต้องมี เออนั่นแหละตามนั้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นก็มาอยู่ในเกมที่เราถนัดแล้วครับไม่เสียเวลานะเพื่อนนะรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แน่นอนเพื่อนเล่นต่ำครับไปลุยกันที่อัปแปะ Caishen Wins เลยครับไป มาเอา เอาทุนมาบางๆครับไม่ใช่เอาทุนมาทำไม่เสร็จเลยโอ้โหลายนอกนะฮะกินฉาบเข้าไป ยังไม่ได้ยัดเข้าไปนะครับเป็น เศษส่วนอยู่ไม่เยอะมาก นะจัดกันไปก่อนแล้วกันครับแก้มือกันที่แปะแล้วกันในเมื่อรอบ Lucky Time มันไม่มีเกมที่เราถนัดเข้านะครับ ก็มาเลือกเล่นเกมที่ถนัดดีกว่านะครับนะสำหรับสมาชิกหลายๆท่านก็เหมือนกันครับบางคนก็เล่นอยู่เกมเดียวครับนะแต่ว่าเลือกรอบเล่นกันไป นะครับ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเหมือนที่บอกทุกครั้งแหละในกลุ่มของ Lucky Time นะเป็นเพียงแบบตัวช่วยนิดหน่อยนะครับให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบเพื่อนๆครับดูดอกเน ยังไงสิมีโอกาสไหมครับเมื่อวานฟาดไปแล้วครับที่ bet สิบสองเหมือนกันนะไก่แปะนะ วัดกันหน่อยเปิดแรกยังไง เมื่อวานฟาดไปแล้วนะครับจัดกิจกรรมไปแล้วด้วยนะไป รับชมรับฟังกติกากันในคลิปของเมื่อวานได้นะเพื่อนนะสำหรับไอ้แปะนะ เฮ้ย หมุนห่วยแตกมาก หมุนเฮียมากนะครับโอ้ยดูหมุนดิหมุนนับรอบไม่ได้แบบนี้ มีความเสี่ยงครับ มีความต้องการทางเพศ ไอ้ นิดเดียวไอ้สัส มา มาดิอืม เร่งเครื่องหน่อย กูว่าแล้ว หมุนแบบนี้นะเพื่อนนะเออสังเกตไม่ยากครับ สังเกตไม่ยากครับดูมันหมุนโอ้ยแตก เอ้ย อ่า ง่วงหรอง่วงหรอจัดไปก่อนดอกแรกอื้ออังเปาฮะ อะไรครับเนี่ย อ้ายมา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  มาเมื่อกี้พูดกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มไปครับว่า นะ ว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งผุดขึ้นมานะครับไปเจอมา ผสมกับความคิดส่วนตัวด้วยนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังขอหมุนก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ฝั่งเข้าไป เป็นไปได้ก็จะหมุนให้เท่าเท่าเท่าเมื่อวานนะหมุนให้เท่าเมื่อวาน เออเออ ร้องอย่างหมา อ่าโอเค หมุนหมุนไปหมุนหมุนไป สิบแปดนะทุกคนนะเราน่าจะจบที่สิบแปดครับข้างบนไม่ยุ่งละช่างช่างมัน โอเค โอเคไปมาพูดถึงทฤษฎีกันบ้างนะครับคืออย่างนี้ครับเมื่อก่อนนะครับที่ บรรดา เฮียเฮียเล่นกันแตกใน bet สูงนะครับเพราะว่าผู้เล่นใน bet สูงมันน้อยครับเลยมีโอกาสตัวหารใน bet สูงมันต่ำทำให้ bet สูงแตกง่ายครับเดี๋ยวนี้ bet สูงกินไม่ลงครับเพราะว่าผู้เล่นตามกันไปเล่น bet สูงกันหมดนะครับกลายเป็นว่าคนเล่น bet ต่ำนะครับ อ่ะรอดอยู่นะครับแต่ตอนนี้เหมือนกูจะไปไม่รอดว่ะทุกคน <laughs> ไอเช็ดเป็ดเหลืออีกสี่ free spin แล้วครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาช่วงเวลากันครับว่าช่วงเวลาไหน bet เท่า bet ประมาณไหนถึงจะ work สุดนะครับ นะครับโอ้โหลูกเจดอกนี้ ยังไงอ่ะใครรอดไม่รอดไม่รู้กูไม่รอด ฮ่า อายา อายา อะไรกันครับเนี่ย เปิดที่สองเจ๊งกระบงครับไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะ สิบคูณสิบแปดไม่ได้เรื่องในเปิดที่สองครับ เดี๋ยววัดกันไปเรื่อยๆรายการนะครับวัดกันไปเรื่อยๆ เอาไว้ตายกันไปข้างหนึ่ง <laughs> ล้อเล่นครับคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคงไม่มีใครตายครับ จัดไปก่อนที่เปิดนะครับทุกคนครับ อย่าลืมเอาเมาส์ไปขยี้ขยี้เขียวๆนะเงี้ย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  ยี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  หลอกล่อหลอกล่อ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ยังรอดอยู่ ข้างบนได้ไหมอ่ะโอเคโอเคเบรกเพื่อนเบรกโอเคโอเคข้างล่างดันครับ อย่าตกดำก็พอ ฮันแน่ เมื่อกี้มีสมาชิกในกลุ่มครับแนะนำมันเข้ามาบอกว่าให้รอจังหวะนะครับไอ้ที่ตัวเริ่มอ่ะคำว่าเริ่มด้านล่างนะครับให้มันกระพริบสี่สามสี่ครั้งนะครับแล้วค่อยกดกดหมุนนะครับเขาบอกว่ามีโอกาสไม่ตกดำครับแต่ว่าเคยลองไปแล้วครับมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดีนะ มาสิบสอง สิบแปดยังไงดีดอกนี้ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงหมดแล้วนะถ้าดอกนี้ไม่ได้ก็คือหมดแล้วนะเมื่อกี้เหลือหกสิบหกนะโอ้ลูกประทัดดอกนี้มาครับ โอเคมีกำไรแล้วทุกคนมีกำไรแล้วทุกคนนึกว่าจะเจ๊งนะฮะเมื่อกี้วัดหมดบอกไปแล้วนะครับเหลือหกสิบหกนะฮะ มาดิมึงไอแปะไอสกแปะแรดลงไปก่อนลูกฉาบดอกนี้ยังไง โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำไรแล้วครับมีโอกาสไปต่อครับ ขอแค่ได้ไปต่อก็พอครับ ได้ไปต่อได้ไปต่อไหมลูกเจมาครับฉาบยังไงเพื่อนฉาบยังไงเพื่อนฉาบยังไงเพื่อนไม่ฉาบเว้ยฟรัมก็ไปเคดอกนี้ครับ เชโดกินนิ่มไปดี เชโดไปสามสามแล้วทุกคน เปิดเดียว bet สิบสองทำงานนะเออเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานที่เล่นแปะนะครับ ไอเชโด bet สิบสองทำงานว่ะ เมื่อวาน bet สิบสองล่อไปเจ็ดพันกว่าได้ฟรีในฟรีห้าตัวด้วยนะวันนี้ยังไงครับเรียบร้อยครับแปะนอนมาอย่างงี้ตึมตึมตึมอายา อายาได้ไม่เยอะว่ะแปะนอนมาแต่ก็ไม่เยอะมากครับลูกเคยังได้เยอะกว่า <laughs> เออเคดอกก่อนหน้ายังได้เยอะกว่านะครับแต่ก็โอเค รับไว้ทั้งหมดแล้วกันครับผมรับได้ครับเพื่อนๆครับ มา เฮีย มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนแปรดเข้าไปประทัดดอกนี้ยังไงเอ่ยยังไงอียังไงซิมาลูกเคลูกเอเจมาแถวสามครับแปรดเข้าไปดอกนี้เชื่อเป็นวายได้สิบได้คิวได้แน่นอนอยู่แล้วฮะฟรัมเข้าไปได้หน้ามังกรมาด้วยครับหน้าสิงโตครับ ฮันนะฮายะโอ้โหอ่างเปาปลาบูทองครับจัดไปดีเหลืออีกสี่ free spin มึงเอาไงกูแปะ เจโดตบแปะ เอาดิไม่ได้อยู่ในรอบ lucky ก็ เหมือนกันก็ดีเหมือนกัน มาเพื่อนบอกแล้วว่าเลือกเกมที่ถนัดเวลาแจ้งอ่ะ ไม่ใช่ไปเกมที่ไม่เคยเล่นมันไม่รู้หลักรู้แนว มาดิเพื่อนฟรัมเข้าไปลูกเจไปก่อนดอกนี้ยังไงต่อหน้าหน้าสิงโตไม่ลงนะดอกสุดท้ายยังไงเพื่อนแปรดเข้าไปดิไม่แปรดว่ะ โอเค bet สิบสองทำเรื่องครับตอนแรกกะว่าได้กำไรสักพันสองพันได้กดไปต่อถ้าแตกมาแบบนี้ผมพอดีกว่าครับมีโอกาสตกดำในเปิดถัดไปเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วกันครับอีกอย่างหนึ่งตอนนี้หมดรอบ lucky แล้วด้วยนะเดี๋ยวไปเตรียมตัวรอบต่อไปดีกว่านะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องของผมด้วยนะเพื่อนนะทั้งช่องหลักช่อง วี สอง ช่อง วี สาม นะ sub กันให้หมดเลยแล้วก็สำหรับกิจกรรมดีๆก็ไปติดตามกันคลิปก่อนหน้านี้นะครับไปร่วมสนุกกันได้นะเผื่อโอกาสจะโชคดีจะเป็นคุณนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แตกมาแล้วเลิกดีกว่าครับทุกคนครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามนะครับนะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอคลิปหน้ารอบบ่ายนะเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นกับเพื่อนๆด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ